สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮา มา ขัวหอยพี่น้อง ตอนนี้แม่ลำเภามาขัวหอยผู้เดียว ที่แรกว่าจะมาเอาบักหอยเชอรี่ ว่าเห็นบักหอยเชอรี่อยู่ทางมันหลาย ก็เลยว่าสิมาเอาบักหอยเชอรี่ มาหอดแล้วเป็นบักอัน หอยจูบก็มี พี่น้อง วันนี้แม่ลำเภา ก็เลยมานั่งขัวอยู่นี่ได้หลายเติบเลยเด้ นี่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  โอ้โหพี่น้องเห็นบ่เนาะถ่ายอยู่ผู้เดียวกล้องหน้า พุ่นน่ะทั้งหอยจูบหอย มันเห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ ทั้งหอยจูบหอยเชอรี่ได้ตั้งว่าหลายแล้ว ตอนนี้แม่ลำเภาขัวอยู่ผู้เดียว พุ่นน่ะ นี่ก็อีหอยที่พี่น้องนี่ โอ้ยเห็นบ่เนาะถ่ายเองผู้เดียวมันก็จะรีตนซาดของเนาะ นี่ นี่บักหอยด้วยนี่พี่น้อง แต่ละ หน่วยบักหอยแต่หน่วยบักหอยตอนนี้ นี่คือหน่วยบักหอยพี่น้อง โอ้ยเห็นบ่เนาะแล้วพอเห็นผู้เดียวพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องขา เห็นไหม หน่วยบักหอยเห็นไหม หน่วยบักหอย หอยจูบ หน่วยบักหอยจูบ <laughs> แต่สะอ่อนไหมพี่น้องเนี่ย นี่ หน่วยบักหอยจูบ โอ้เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องก็สิว่าเอาคือได้พันนิ้วมือ โอ้ยเกิด อันอุบัติเหตุนะพี่น้อง แม่ลำเภาเรา ที่แรกมากับหลาน มากับหลานน้อยล่อหนีจากแม่นแม่นสิตันอัน ตัดอ้อยได้ล่อหนีป้าย้ายพาไปหาหอยสลีสนดอก พอที่นี่เลยถือมีดมามีดปะคอ โอ้ย เอามีดปะคอ งัด งัดปะหอยเสลีพี่น้อง มีดปะคองัดปะหอยเสลี งัดพาด งัดพาดใส่กับ มือเจ้าของ จวดโลด พี่น้อง โอ้ยบ่มันเข่าตื่นๆ โอ้ย ปวดหลายจนว่า โอ้ปวดคักแต่เนาะบ่ปวดก็เลยโทรให้ น้ามาเอาหลานไป แม่ลำเภาก็เลยคอยแงะอยู่ผู้เดียวอืมคือนั่ง เปิดพี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อยคนเลือดว่าซ่าน พุ่นน่ะพุ่นน่ะเลือดพี่น้อง เอาบ่มีพลาสเตอร์เอาอัน อันขันอันนี้ไว้ คือ พี่น้องเห็นนะ อันนี้เราเข้าอันขัดเลือดไว้แน่แล้วล่ะ ขัดเลือดไว้แน่แล้ว เอาอัน อันแนว อัน มัดผม แก่แนวมัดผมมามัดไว้ ก็พลาสเตอร์บ่มี โอ้ยเนาะ อืมบักหอยซากพ่อบักหอยจูบบ่พ่อโดนแล้วพี่น้อง บ่พ่อโดนแล้ว โอ้ยทั้งจากทายพี่น้องก็เห็นน้ำ คือบ่ มีผู้มา ถ่าย น้ำแน่นอนเนาะบ่มีผู้พวกนี้ บักหอยนี่แม่บักหอยแม่พี่น้อง นี่แม่ พูดน่ะ บักหอยทะเลแห่งหลายเอเล่อยู่ กอกเอเล่อยู่ พูดน่ะ พูดน่ะ ตัวนี้บ่แม่นน้อยๆดิพี่น้องกองเอเล่อยู่ เอาอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ มีผู้ใดมา เออ ใต้โอ้ย อาจารย์ใต้ก็แจ้น อ้อยไปเคียน ท่านได้มาอยู่ว่า คนอัง คุณน่ะบ่คอยน่ะหลายให้ อืมหน่วยนี่สับมันตัวนี้ เปียกเอเลี่เลย หน่วยน้อยๆ โอ้ยอยากให้พี่น้องมาขัวน้ำเด้ ขัวหอยเป็นนี่ คุณน่ะ ค่อยกิ้มเอา ต้องปวดมือที่เดี๋ยวนี้ ปวดมืออะไร เอา <laughs> เอาห่มหน่อยมาพร้อมอย่างดี <laughs> เอาห่มหน่อยมาพร้อมอย่างดีมันอ่อนหลาย <laughs> จักลักไว้ พี่น้อง อันนี้หอยเสลี่หลายหลายหน่วยซ้ำนี่ เอเล่อยู่ หอยเสลี่ โอ้ปวดมือกับปวดปวดคักปวดเนี่ย จนว่า ว่าสิหายละ ปวดหลายแต่เนาะแต่เราจมอยู่ผู้เดียว ปวดแห้งแท้บ่ปวดแห้งแท้ <laughs> พี่น้องนี่นี่แม่นี่แม่นุ่ยหอยแม่ นุ่ยหอยหอยจูบ นะ โอ้ย เลยเกิดอุบัติเหตุ ระหว่างขัวหอย เจ็บเป็นนิ้วขาด มีดประคอนตัดอ้อยนี่แหล้วพี่น้อง แม่ลำเภาอัน อัน ฝนไว้บ่ทันได้ตัดอ้อยอยู่ ย่างมาเบิ่งหอยก่อนสะดอกเลย เอาล่องอัน เอามีดเอาลองเอามีดงัดเบิ่งซั่นเด้ ใส่งานผิดประเภทเนาะเพิ่นว่า แล้วเขาจะว่าใส่งานผิดประเภท บักหอย อันนี้บักหอยหน้าตัวนี้ หอยโข่ง โอ้ยสิได้ พุ่นน่ะพวกพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นน้ำบ่ บักหอยเด้อพุ่นน่ะ น่ะ พุ่นน่ะพี่น้องบักหอยจูบเด้เนี่ย สิบ่ได้แกงย้อนอยู่ติ ทั้งมือก็บาดปวดก็ปวด บักหอยก็มี ยังอยู่ผู้เดียว มาผู้เดียวเกิดอุบัติเหตุจ้อย ปวดให้ปวดเงิน ก็ทีนี้ก็ พ่อกระเทินทีนี้พุ่นน่ะบักหอยน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะนี่บักหอยดินี่ ทีนี้ก็เสียดายบักหอย ทั้งปวดมือ โอ้ย หอยหน่วยทั้งหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เอาไปเบิดรถ นะ หอยพูดน่ะบักหอยซะดีแห่งหลายเอเลี่ยอยู่ หาเรียกเอาตั้งแต่บักหอยจูบ หอยเชอรี่กันพ่อหน่วยใหญ่ก็เอาอยู่ดอก อืม โอ้ยปวดมือแห้งแต่พี่น้อง โอ้ปวดแห้งแต่อยู่ผู้เดียวไง สิกลัวหอยแล้ววันนี้ฮะ สิบ่ได้ โอ้ยบ่ไหวแล้วล่ะพี่น้องปวดมือแห้ง พุ่น ได้หลาย ได้ตั้งหลายพุ่นน่ะบักหอยนะ ปวดมือแห้ง เอาบ่ไหวแล้วพี่น้องเดี๋ยวแม่ลำเภากลับกันบ่ไหวแล้ว คลิปนี้ไว้สำนี้คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง สวัสดีค่ะ